อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณกับคุณครูพี่อุ้งนะคะ วันนี้คุณครูพี่อุ้งจะมาสอนนักเรียนเขียนโปรแกรมโค้ดกันนะคะ โดยใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ เนื่องจากว่านักเรียนหลายคนก็ไม่มีเครื่องคอมนะคะ เราก็ลองใช้โทรศัพท์มือถือแทนก็ได้นะคะ โดยวิธีการทำดังนี้นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่แอป หลังจากนั้นให้ไปที่ Google Chrome ตรงนี้นะคะ คุณครูค้นหาข้อมูลของหมอยงอยู่นะคะ คุณครูฉีดวัคซีนไข้ก็ต้องหาข้อมูลนิดนึงนะคะ เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ให้พิมพ์คำว่าค้นหาหรือพิมพ์ที่อยู่นะคะ Code.org พิมพ์แล้วก็กดคำว่าไป เราก็จะเห็นหน้าจอโปรแกรมโค้ดแบบนี้นะคะ เรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์เปลี่ยนโลกได้ หลายประเทศก็เคยใช้โปรแกรมนี้มาหลายประเทศแล้วนะคะ ประเทศของเราก็อย่ายอมแพ้นะคะ เราก็ต้องเรียนเหมือนกับเขานะคะ เวลานักเรียนเปิดเข้ามาในหน้าจอนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย นักเรียนสามารถตั้งค่าได้โดยเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ มันก็จะเป็นเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะคะ ให้กดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยของประเทศเรานะคะ มีทั้งหมด 34 ภาษานะคะ ทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนตรงนี้แล้วปั๊บ ให้เลื่อนขึ้นมา ให้เข้าไปที่คำว่านักเรียนเป็นรูปผึ้งนะคะ เข้าไปที่นักเรียน สำรวจบทเรียนของเราทั้งหมด เมื่อเราเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามีหลักสูตรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะเขียนโปรแกรมเป็นนะคะ ลองฝึกดู แต่ว่าให้นักเรียนมาที่ตรงนี้นะคะ หลักสูตรเร่งรัดอายุ 10 ถึง 18 ปีนะคะ 10 ปีก็อยู่ประมาณป.3 นะคะป.2 ป.3 ตรงนี้แหละนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปข้างใน เมื่อเข้าไปที่หน้าจอแล้วนะคะ เราก็จะเห็นบทเรียนทั้งหมด 20 ด่านด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองมาหัดทำถึงด่านที่ 7 นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนถึงด่านที่ 7 ลองมาทำพร้อมกับคุณครูนะคะ แล้วก็ใครทำถึงด่านที่ 7 แล้วให้แคปหน้าจอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เผื่อว่าคุณครูจะได้ดูพัฒนาการของนักเรียน หรือว่าใครทำไปถึงด่านที่ 20 ก็ลองส่งข้อความมาให้คุณครูดูก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูก็จะทำให้ดูถึงด่านที่ 20 เลยนะคะ ทีนี้ให้เราเข้าไปที่ด่านที่ 1 มาดูหน้าตาของวิธีการเขียนโปรแกรมนะคะ เหมือนกับการเล่นเกมเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มันไม่ใช่เกมคอมพิวเตอร์นะคะ มันเป็น การเสริมความรู้เข้าไปในเกม เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราแม่นตรงนี้นะคะ เราจะไปเขียนโปรแกรมโค้ดก็คือสร้างตัวการ์ตูนให้เคลื่อนไหวได้นะคะ เขาบอกว่าให้เราหมุนโทรศัพท์เราก็หมุนโทรศัพท์นะคะ คุณครูก็หมุนโทรศัพท์แล้วนะคะก็จะมีวิดีโอให้เรา ศึกษา ถ้าใครอยากจะดูก็ลองดูได้นะคะ เขามีวิธีการสอนอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าคุณครูไม่ดูแล้วนะคะ ทีนี้ นี่นะคะคือหน้าตาของโปรแกรมโค้ด นะคะ ถ้ามันมีอะไรขึ้นมาเราก็สามารถกดปิด ไปได้นะคะ ทีนี้แหละขึ้นอยู่กับว่าอินเทอร์เน็ตของใครนะคะ ที่ช้าหรือว่าเร็วตรงไหนนะคะ ลองดูนะคะ ทางด้านฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็น Angry Bird แล้วก็มีลูกหมูอยู่ด้วยนะคะ สีเขียว เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเดินไปชนลูกหมูเนี่ย ให้ได้ นะคะ ถ้าใครทำได้ก็คือจะได้ผ่านด่านต่อไป โดยมีกล่องเครื่องมือก็คือไปข้างหน้าหันซ้ายหันขวาให้เราเขียนคำสั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะลองทำให้นักเรียนดูนะคะ ตอนนี้ให้ Angry Bird เดินไปชนลูกหมูก็ต้องเดินไปข้างหน้า2ก้าวเขาให้มาแล้วนะคะก้าวที่1ต่อไป ก็ลากให้เรากดและลากมาต่อกันเลยข้างล่างนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราต่อแบบนี้ปั๊บให้กดที่คำว่าเริ่ม โอเค พอไปชนแล้วนะคะเขาบอกว่าให้ไปที่ด่านต่อไป ด่านแรกๆจะง่ายนะคะ แต่พอไปถึงด่านประมาณด่านที่5ด่านที่6ประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีคำสั่งที่ใช้วิธีการคิดนิดหนึ่งนะคะ กดไปต่อนะคะ ต่อไปด่านที่2ก็คือ ให้เราเดินไปข้างหน้า 1 2 3 9 ให้มาแล้วก้าวที่1นะคะ เราก็ใส่ต่อไปอีกก้าวที่2สมมุติว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมผิดนะคะ คุณครูบอกแล้วการ แก้ปัญหาแบบอัลกอริทึม ถ้าเราเขียนผิดก็คือต้องกลับไปวางแผนใหม่นะคะ สมมุติเราใส่ผิดพลาดไปแบบนี้นะคะ แล้วเราลองกดเริ่มดู ถ้าเราทำผิดทำยังไงคะ ถ้าเราทำผิดก็คือให้ตั้งค่าใหม่ ตั้งค่าใหม่ โดยเอาคำที่ผิดลบออกไปเลยนะคะ กดค้างไว้แล้วก็ดึงไป กลับไปไว้ที่กล่องเครื่องมือเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลบไป เราก็ใส่มาอีกทีหนึ่งไปข้างหน้า แล้วก็กดเริ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดไปต่อนะคะ ต่อไปด่านที่3 ด่านที่ 3 จะมีการใช้ซ้ายหันขวาหันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตรงนี้เดินไป2ก้าวเขาให้มาแล้วก้าวที่ 1 เราก็ใส่ไป ปั๊บพอเดินไป2ก้าวก็หันขวานะคะ ตรงนี้นักเรียนต้องแม่นนิดนึงนะคะว่าซ้ายหรือว่าขวา นะคะ บูรณาการกับวิชาพละศึกษาไปด้วยก็ได้นะคะ หันขวาเสร็จปั๊บก็เดินไปข้างหน้า1ก้าว แล้วก็กดคำว่าเริ่ม ต่อไปด่านที่ 4ด่านที่ 4 นะคะก็คือไปข้างหน้า1ก้าวหลังจากนั้นก็คือหันซ้าย หันซ้ายปั๊บไปข้างหน้า ไปข้างหน้าปั๊บหันขวา หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้า เริ่ม ก็ต้องดูให้ดีนะคะคุณครูก็ทำไปพร้อมๆกับนักเรียนนี่แหละนะคะ ทำไมของครูไม่ไป เน็ตช้านิดนึงนะคะ ต่อไปไปต่อ ด่านที่ 5 ด่านที่ 5 นี่เริ่มจะยากแล้วนะคะ ด่านที่ 5 ถ้า จริงๆแล้วนะคะโปรแกรมที่จะให้ทำนี้ก็คือเขาบอกว่าให้เขียนโปรแกรมให้สั้นที่สุดถึง จะดีนะคะ ถ้าเราเขียนคำสั่งแบบยาวเกินไป มันก็จะทำให้ช้านะคะทีนี้มาดูตอนนี้นะคะ Angry Bird หันหน้าไปทาง กล่องลังอยู่นะคะให้เราหันกลับมาหันกลับก็คือหันขวานะคะ หันขวาไปข้างหน้า หลังจากนั้นก็หันซ้าย แล้วก็เดินไป1 2 3 9ตรงนี้นะคะไปข้างหน้า3 9ตรงนี้มันจะเป็น คำสั่งซ้ำๆกันซึ่งเราสามารถใช้คำสั่ง loop เขาเรียกนะคะ loop ก็คือ ใช้เดี๋ยว จะให้ดูด่านต่อไปแล้วกันนะคะ พอไป3 9เสร็จปั๊บก็หันอะไรหันซ้าย แล้วก็ไปข้างหน้า กดเริ่ม เดี๋ยวจะทำให้ถึงด่านที่ 7 ก่อนนะคะเพราะว่า เน็ตช้า ขึ้นอยู่กับว่าใคร เติม เน็ต แพงๆก็จะเล่นเร็วหน่อยนะคะ ต่อไปด่านที่ 6 ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่ากล่องเครื่องมือเนี่ยจะมีคำสั่งสีชมพูมานะคะ เป็นคำสั่งทำซ้ำ ก็คือเมื่อกี้ที่ไปข้างหน้าซ้ำกัน 3 ครั้งเนี่ยเราสามารถใช้คำสั่งนี้แค่คำสั่งเดียวได้นะคะคำสั่งนี้คุณครูสอนพี่ๆไปว่ามันเป็นปากจระเข้นะคะ เหมือนมันกำลังอ้าปากอยู่นะคะ แล้วเราจะเสียบอะไรเข้าไปข้างในปากของมันด้วยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ Angry Bird เดินไปหาลูกหมูต้องเดินไป 1 2 3 4 5 9 เราไม่ต้องใส่ไปข้างหน้า 5 9 แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราช้า เราก็ต้องลบไปที่ถังขยะ ลบให้หมดเลยนะคะ เราจะใช้แค่คำสั่งนี้อย่างเดียวนะคะ ทำซ้ำ5ครั้ง ทำอะไรล่ะ ไปข้างหน้าก็เอามาใส่ในปากจระเข้นะคะ ให้จระเข้งับไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าเริ่ม นี่นะคะ เป็นวิธีการลัดนะในการเขียนคำสั่ง ต่อไปด่านที่ 7 ด่านที่ 7 ก็คือ Angry Bird กำลังหันไปชนกำแพงอยู่นะคะ เราต้องหันหน้ากลับมา หันกลับมาทางด้านขวา ปั๊บแล้วเดินไปข้างหน้า 1 2 3 4 5 9 เหมือนเดิมนะคะ ก็ใส่ไป ในช่องนะคะ ในช่องทำซ้ำเนี่ยที่เป็นเลข 5 ตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่ตัวเลขลงไปได้นะคะ ใส่เลข 5 เมื่อกี้คุณครูไปกดนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ใส่เลข 5 ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ทีนี้ ไปข้างหน้า 5 ครั้งนะคะ แล้วก็กดเริ่ม โอเคค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนทำไปจนถึงด่านที่ 7 นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนแคปหน้าจอส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ใครทำไปถึงด่านที่ 7 แล้ว หรือใครบอกว่าทำไม่ถึงด่านที่ 7 ทำได้แค่ด่านที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็ลองแคปมาให้คุณครูดูก็ได้นะคะ ครูจะได้สอนแล้วก็คุณครูก็จะได้แนะนำอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาทำด่านที่ 8 9 10 ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ